ฮับบะตุสเซาดะอฺบดละเอียดผสมน้ำผึ้งจากสมุนไพรทั้งสองชนิดซึ่งเป็นที่กล่าวขานถึงประสิทธิภาพและการรับรองจากนักวิชาการอิสลามได้รับการผสมผสานอย่างลงตัวเพื่อบรรเทาอาการข้อเสื่อมปวดประจำเดือนปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับทั้งยังสามารถนำไปใช้ร่วมกับสมุนไพรต่างๆเพื่อเน้นการบำรุงเฉพาะทาง มีทั้งแบบชนิดเหลวได้รสชาติความหอมหวานของน้ำผึ้งและกลิ่นหอมของฮับบะตุสเซาดะอฺและชนิดแคปซูลบรรจุหนึ่งร้อยแคปซูล ทานง่ายสะดวกรับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลหรือหนึ่งช้อนชาก่อนอาหารหรือก่อนนอนสนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไวท์ช็อป ดอท ทีวี ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า